เจริญพรทุกผู้ทุกคน วันนี้เรามา คุยไปอีกเรื่อง หลายเรื่องหลายราวที่เราจะคุย แต่ต้องคุยแล้วเกิดประโยชน์และเป็นประโยชน์แก่ผู้ชมผู้ฟังผู้ปฏิบัติตาม ถึงจะมาคุยได้ ถ้าเราคุยไปแล้วเนี่ยเป็นเรื่องชาวบ้านเป็นเรื่องโลกโลก ไปในแนวของ โลก เขาทำกัน อันนั้น เกิด อกุศล อคือไม่นะไม่ใช่กุศล เราต้องคุยไปในแนวที่มันเกิดกุศลแก่ผู้ชมผู้ฟัง ไม่ใช่ว่าเราจะไปพูดมั่วซั่วไปหมดได้ มันก็จะผิด คำสอนของพระพุทธเจ้า ออกนอกแนวไป มันไม่เกิดประโยชน์ ถ้าไม่พูดไปตามคำสอนของพระศาสดาแล้วประโยชน์ไม่เกิด อันนี้อย่างที่เราทุกคนเนี่ยเราคนยากคนจนคนไหนก็ตามนะ หาที่พึ่งผิดๆเป็นส่วนมาก ไปไหว้วอนขอ ต่างๆนานาหาเครื่องรางของขลังหา อะไรที่จะมันมาเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง แก่การกระทำการ กิจการการงานหรือการค้าการขายพวกนี้ นำมาซึ่งโภคทรัพย์อย่างเนี้ย ส่วนมากจะผิดนะ จะเป็นความเห็นผิด อันที่จริงแล้วพระศาสดาบอกให้ สร้างตาม ทำตามคำสอนของท่าน ศรัทธา ศีลสุตตะ จาคะปัญญา ทำประมาณ5ข้อ นะ5ข้อ ที่จะสำเร็จในความปรารถนา ของผู้นั้น อันนี้เรียกว่า สร้างบารมี สร้างบุญสร้างกุศล มันจะได้เกิด บารมีขึ้นมาให้ ถ้าอยากให้เร็วมากก็คือ สร้าง ศีลสมาธิ เอาสองข้อนะ ศีลสมาธิ คำว่าปัญญาเนี่ย ยังไงมันก็ได้ มันเป็นธรรมคู่กันมาแล้ว ศีลสมาธิปัญญา อันนี้จะได้เพิ่ม สร้างบารมีของตัวเอง บุญไม่มีบารมีไม่สร้าง จะให้ เทพเทวดาไหนมาช่วยเนี่ย เขาก็ช่วยไม่ได้ ส่วนเทวดา <coughs> เขาก็ต้องการบุญกุศลจากเราเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเขาจะ ทำเอาเองได้ หรือผู้ที่ทำ ชั้นที่ทำเอาเองได้เนี่ยพัฒนาตนเองได้ก็คือเป็นชั้นอริยะ เทวดาเป็นชั้นอริยะ ถ้าเป็นเทวดาชั้นปุถุชนเนี่ย ไม่ได้ เสื่อมอย่างเดียวชั้นปุถุชน ไม่พ้นนรกแม้จะเป็นเทวดาก็ยังไม่พ้นนรก เราอย่าไปหวังเครื่องพึ่ง ผิดๆเลย ไอ้เครื่องรางของขลังไอ้พวกที่ จะ บันดลบันดาลให้เรา อยู่ดีมีกินเนี่ย มันช่วยเราไม่ได้ เรา ไม่ สร้างบารมีของตนเอง ยังไงมันก็ไม่ได้ ถ้ามีบุญมีบารมีแล้วจะมี อะไร ต่างๆมาช่วย เกิดบารมีขึ้นมาทำไม่พอได้ก็จะได้ ไม่พอมีก็จะมีได้ไม่ยากไม่เครียดครัดไม่ได้ไม่ลำบากนะ คือ สร้างตรงไหน ศรัทธา ศีลสุตตะจาคะปัญญาตรงนี้ ศรัทธาคือศรัทธาพระพุทธเจ้าอย่างเดียวไม่ศรัทธาใครคนอื่น ศีลก็ศีลห้าสุตตะคือการฟังธรรม อย่างที่เราแสดงธรรมออก เฟซ YouTube ทุกวันนี้ก็ต้อง ฟัง แล้วให้ประพฤติปฏิบัติตาม นี่คือ สุตตะ จาคะคือการให้ทาน เหมือนอย่างเรา เดินบิณฑบาตไปเนี่ย ให้ไปใครมาก็ให้ไม่ใช่เฉพาะเราคนเดียวรูปเดียว ให้ทานแล้วก็วางจิตให้ทานให้ถูกต้อง ถ้าหวังผลมันก็ได้อยู่แต่ได้แค่ผลที่หวัง นิดหน่อย ประกอบด้วยเราไม่มีศีลด้วย อันนี้มันได้ยาก เราต้องมีศีล ทานศีลภาวนาเนี่ย ต้องได้ตรงนี้ต้องมีตรงนี้มันจะ มาประกอบกันช่วยกัน เป็น บารมีของเราเป็นบุญเป็นบารมีของเราขึ้นมา บุญไม่มีบารมีไม่สร้างเนี่ย ขออะไรก็ไม่ได้ ถ้าสร้างดีแล้วบารมีของตนเองสร้างขึ้นดีแล้วเนี่ยไม่ต้องขอก็ได้ นะ ทำอะไรดีหมด สิ่งที่ดีสุด ก็คือทำสมาธิ จิต สงบระงับเป็นสมาธิแล้วเนี่ย ให้แผ่เมตตา แผ่เมตตาไปให้ สรรพสัตว์ทั้งโลกนี่แหละ คือคำแผ่เมตตาเนี่ยเราใช้ตรงนี้เราเคยใช้ได้ผลแล้วเราก็เลยยึด ข้อนี้เลย คือสั้นๆไม่ต้องมาก ฟังนะ ฟังแล้วก็ จดจำเอาไว้ เรามีจิตประกอบด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแผ่ไปสู่ทิศที่1 2 3 4แผ่ไปทั้งเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องขวาง แผ่ไปตลอดโลกทั้งสิ้นในนี้ที่ทั้งปวงให้แก่สัตว์ทั้งหลาย ทั่วหน้าเสมอกันอันเป็นจิตประกอบด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอันเป็นจิตไพบูลย์ ใหญ่หลวงไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาทแล้วแลอยู่ แค่นี้ ท่องให้คล่องปากขึ้นใจ แล้วตอนที่ท่องอ่ะอยู่ในสมาธิเราไม่ต้องพูด ท่องในใจ กล่าวในใจ ตึกในใจ ไม่ต้องพูดออกมา ไม่ต้องไปกรวดน้ำ คือ สมาธิสงบระงับเสร็จแล้วเนี่ย ดีแล้วเนี่ยไม่มีอาฆาตพยาบาทเบียดเบียน ในความคิดของเรา ไม่มีนิวรณ์ห้าใดๆ นะ อาฆาตพยาบาทเบียดเบียนก็ไม่มีอย่างเงี้ยอยู่สงบระงับอย่างเงี้ยแผ่เลยเมตตาตรงนั้น แต่ไม่ต้องพูดนะ ระลึกขึ้นในใจเลย แต่ก็ต้องท่องให้คล่องปากขึ้นใจ ถึงจะได้ อันนี้ก็ เราก็ทำ มาแล้วมันให้มีผลแล้ว เราถึงนำมาบอก <coughs> ก็มันขึ้นอยู่ที่สมาธิของเรา สมาธิไม่นิ่งมันก็แผ่ไม่ไปนะ ต้องฝึกสมาธิแล้วก็แผ่เมตตาทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งให้เป็นอุปนิสัย อุปนิสัยความเคยชินแล้วทีนี้เราไม่ได้ยาก จิตก็สงบระงับเป็นสมาธิได้ง่าย การแผ่เมตตาก็ได้บุญได้กุศลมาก หรือ มีแต่ให้อ่ะให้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 ไม่ต้องตนี แผ่เมตตาให้ทุกคนไม่ว่าคนนั้นจะโกรธเราเกลียดเราก็ตามให้เขาไป เจาะจงก็ได้ไม่เจาะจงก็ได้ นะ เจาะจงให้ลูกหลานเราก็ได้ คนที่จะได้ก็คือคนมีศีลมีธรรมเท่านั้นถึงจะได้มันไม่ได้ทั้งหมดนะ แผ่ให้ทั้งโลกเนี่ยมันก็ไม่ได้ทั้งหมดนะแม้จะแผ่ให้เทวดาเทวดานั้นก็ยังรับไม่ได้ก็มีอย่างเงี้ย มันไม่ได้เสียกันหมดทั้งคนทุกคน ได้บ้างไม่ได้บ้างถ้าได้หมดทุกคนโอ้พระพุทธเจ้าแผ่เมตตาครั้งเดียวได้หมดเลยโลกเนี่ย อันนี้ได้เฉพาะ เราก็พิจารณาเอา อยู่ขึ้นอยู่ที่เราจะแผ่ได้มากได้น้อยแค่ไหนขึ้นอยู่บารมีของเราสูงหรือต่ำ แม้จะเป็นพระก็ตามถ้าไม่สร้างบารมีเรา ขึ้นมา มันก็แผ่ไปได้ยาก คือบารมีไม่สูง ไม่พอที่จะให้คนอื่นได้อย่างเงี้ย เราก็ต้อง เป็นพระก็ต้องสร้างบารมีของตนเองขึ้นมา ฝึกตัวเองทำสมาธิแผ่เมตตาทำสมาธิแผ่เมตตาทุกครั้งทุกวันทุกวันทุกเดือนทุกปีเข้าไป มันจะมีขึ้นมาสูงขึ้นมา นี่คือวิธี ทำให้โลก รู้ ไม่ว่าจะเป็นพวกที่ทหารอะไรต่างๆก็ตามก็สร้างตรงนี้ บุญบารมี บุญไม่มีบารมีไม่มีไม่สร้าง มันก็มีแต่บาปกรรมอยู่ในนั้น ถ้าเราสร้างบุญบารมีเราขึ้นมาบาปกรรมมันก็จะเหี่ยดแห้งหายไป ส่วน พวก มี อะไรมีการงานเกี่ยวข้องกับการ ตายเนี่ย เราควรจะรีบเร่งทำนะควรจะรีบเร่งทำ นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้เทวดา จะไปออกรบออกลายังไงอ่ะ ก็ต้องทำก่อนทำไปเรื่อยๆทำไปทุกขณะจิตทำไป แผ่เมตตาให้คนที่เขาจะมาฆ่าเราด้วย อย่าไปตะหนีอย่าไปโกรธไปแค้น แผ่ให้เขาแผ่ให้เทวดามาคุ้มครองนี้ก็อาจได้ นะ อาจจะได้ขึ้นอยู่ที่การกระทำของเราได้มากน้อยแค่ไหน คือจะไปทำเฉพาะวันที่จะไปเนี่ยมันไม่พอนะมันไม่พอ ทำเอาไว้เป็นอุปนิสัยเลย ทำเอาไว้เป็นอดิเรก ทำเอาไว้มากๆอ่ะ สมาธิเราเนี่ย แม้เราไม่ได้นอนไม่ได้หลับมัวแต่ระมัดระวังอยู่เราก็จะต้องทำสมาธิ ทำสมาธิ อย่าไปสวดเหมือนเขมรที่มันสวดแวบๆแวบๆอยู่นั่นน่ะ อันนั้นมันคาถาเขาหรอก มันแพ้อยู่ดีแหละ คาถาเนี่ย มันไม่เที่ยงไม่แน่นอนพระพุทธเจ้าบอกว่ามีแต่มันไม่แน่นอนมันไม่เที่ยงมันพ้นทุกข์ไม่ได้ อย่าไปสนใจเลยพวกนี้พวกพันเนี้ย เขาจะสวดจะท่องบนอะไรก็ ตายเกลื่อนเหมือนเดิมอ่ะ แม้แต่เรา ก็อาจจะตายน้อย นะ เราอาจจะไม่ตาย แต่คนตายแน่นอนแหละไม่รู้จะตายแบบไหนอ่ะไม่รู้ ตายแน่นอนเพราะวันมันเกิด ถ้าไม่เกิดจะไม่ตาย นะ ถ้าไม่อยากตายอย่าเกิด ถ้าเกิดมาแล้วไม่ต้องกลัวตาย เพราะมันเกิดมาแล้วมันต้องตายไม่ต้องกลัว อยากอยู่นานก็รักษาศีลภาวนากันเอาไว้ มันจะแคล้วคลาด นะ อันนี้ ไม่เสมอไปนะมันไม่เที่ยงไม่ได้ทุกคนนะขึ้นอยู่ที่เราตัวคนนั้นเอง ถ้าพึ่งตนพึ่งธรรมแล้วก็มีสิทธิ์รอดได้ มากกว่าคนไม่ทำ อันนี้ เราประเมินเอาไว้แต่ คนที่ทำมาก ได้มากแน่นอน เมื่อมีบุญมีกุศลมากๆแล้วเนี่ย บาปจะมาทำอันตรายเราไม่ได้ มารจะมาทำอันตรายเราไม่ได้ความตายจะมาทำอันตรายเราไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ย นอกจากเราจะไปตายการอายุไขเพราะว่าเราเกิดมาแล้วมันก็ต้องตายเป็นธรรมดา อย่างที่ ทหารเนี่ยไปรบเนี่ย ก็ตายไม่มาก คนไทยเรา แต่ว่า ฝากบอกผู้ที่อยู่เบื้องหลังอ่ะคือแม่ ก็ดี ลูกเมียก็ดี ให้ทำใจ ให้ทำใจนะ นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้ ลูก ให้ผัว ทำได้ ช่วยกัน ทางคนไปก็ให้ทำสมาธิปฏิบัติธรรม ตอบรับกัน ส่งให้กันได้ช่วยกันได้นี่ จะไปลดน้ำมนต์พ้นน้ำมันเนี่ยไม่พอนะไม่พอ ไม่ได้เหมือนธรรมของพระพุทธเจ้า สมควรที่จะทำนะ เรามีอาชีพเป็นทหารเนี่ย ไม่วันใดวันหนึ่งเขาเลือกตัวแน่นอนอย่างเงี้ยเราก็ทำเอาไว้ ให้มากๆ เข้าไปฟังคลิปที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ย ท่านเล่าเรื่อง อดีตของท่านนะ ตั้งแต่เป็นทหารมาก่อนทหารด้วยท่านรักษาศีล ปฏิบัติธรรม พอมาเป็นทหารเนี่ยไปโดดร่มเนี่ยท่านกลัวตายท่านต้องรักษาศีลห้าให้ครบถ้วนเลยทำสมาธิด้วยอย่างเงี้ย ฟังท่านฟังท่าน บุญนะเป็นตัวช่วย บาปช่วยเราไปนรกนะ บุญช่วยให้เราไปสวรรค์แม้ตายก็ไม่ตกต่ำ ไปสวรรค์ได้ อันนี้ไม่มี พระศาสดาบอกว่าไม่มีเสื่อม ธรรมของท่านไม่เสื่อม ใครเข้ามา ศึกษา เล่าเรียนแล้วก็เจริญท่าเดียวไม่ไปทางเสื่อม ผู้ที่ไม่ศึกษาเล่าเรียนไม่ได้ฟังไม่ได้มีสุตตะสักครั้งเลยเนี่ยเสื่อมไปท่าเดียวไม่เจริญเลย ฟังเอาข้อนี้ เราก็จะ สบายใจ ส่วนที่ เมียทหารเนี่ยที่ได้เสีย สามีไปเนี่ย มันเป็นกรรมของเขา เป็นเจ้านายก็เพราะกรรมเป็นครูก็เพราะกรรมเป็นราชาก็เพราะกรรม เป็นนักบวชก็เพราะกรรม เนี่ยฟังตรงนี้เอาไว้ให้เชื่อกรรม ให้บอกว่ากรรมจำแนกให้เรามาเป็นอย่างนี้ ถ้าเราสร้างกรรมใหม่ต่อเนี่ย ดีมากเลย กรรมใหม่คือหมายถึงคือต้องสร้าง สมบารมีของเราคือการทำสมาธิ ตัวสูงสุด ที่เร็วสุดสูงสุดให้ผล ทันที ให้ผลได้มาก คือตัวนี้ พระศาสดายืนยันเลยนะ กรรมหนักฝ่ายดีส่งผลในปัจจุบันคืออานาปานสติสมาธินี่แหละ ทำ นักรบเนี่ยควรทำถ้ากลัวตาย ควรทำ แผ่เมตตาไปเรื่อยๆให้เทวดาช่วย ถ้าเขาไม่ได้บุญกับเราเขาก็นั่งดูอยู่เฉยๆนะเทวดาเนี่ย พอเราแผ่เมตตาไปให้แล้วเนี่ยเขาก็จะ ดูแลเราก็ได้ แต่ไม่แน่เสมอไปนะถ้าเราตั้งใจทำจริงทำจังเขาก็ให้จริงให้จังเหมือนกันนะได้จริงได้จังเหมือนกัน ทำเล่นๆก็ได้เล่นๆไม่ทำก็ไม่ได้เลยอย่างเงี้ย สมควรนะ ทหารทั้งหลายและลูกเมียทหารเนี่ย หัวไปแนวหน้าไปลบออกรบเนี่ย ควรจะทำสมาธิส่ง แผ่เมตตาไปให้ทั้ง ศัตรู ทั้งเทวดา ทั้งสามีของตนเอง แล้วเลิกเห็นหน้าแล้วก็นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้แค่นี้ คำแผ่เมตตาก็อยู่ที่บอกนะ เราใช้ได้ผลมาแล้วเราถึงบอก ถ้าสิ่งใดไม่ให้ผลให้เราประจักษ์แล้วเราจะไม่พูด นะ ไม่ใช่ว่าเราพูดไปตามหนังสือไม่ใช่ เราไม่ได้พูดไปตามหนังสือ เราศึกษาตามหนังสือมาแล้วเราทำ มันเห็นผลไหมมีผลไหมเราทำจริง ถ้าเราทำจริงเราเห็นจริงรู้จริงนะรู้จริงเห็นจริง นะ ให้ทำอย่าประมาท ไม่เสียหายไม่ขาดทุน ดีท่าเดียวเจริญท่าเดียวไม่เสื่อม อนุโมทนาสาธุกับ ผู้ที่ชมที่ฟังทุกวันนี้ ก็ ให้ ประสบความสำเร็จในความปรารถนาทุกประการ สาธุ